สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการรีวิวโปรแกรมแอปพลิเคชัน Guarding Expert สำหรับ dvr TGard Series เจ็ด บน iPhone iPad หรือ iPod นะครับ เปิดโปรแกรมมาครั้งแรกให้เรากดปุ่ม Device นะครับ พิมพ์ชื่อ ตัวเครื่อง ที่เราต้องการ เช่น ที่บ้าน เพราะว่าเครื่องนี้ติดตั้งอยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นพิมพ์ domain name ก็จะเป็น hostname ที่เราได้ ตั้งค่าไว้ Port Network ค่าเดิมเป็นพอร์ตแปดพัน Username และ Password ค่าเดิมสำหรับ tgard กด Keep Blank แล้วกดปุ่ม Save กลับไปที่เมนูหลัก ตรงนี้เมื่อเราต้องการไปดูภาพไปที่เมนู Live จะเห็นว่ามี สี่ ภาพสามารถดูได้พร้อมกันในหนึ่งหน้าจอ เราสามารถเลือกนะครับ เลือกกด หน้าจอมุมซ้ายบน แล้วก็เลือกกล้องใดกล้องหนึ่งจากเครื่องใดเครื่องหนึ่งมา จะมีตัวเลือกออกมาเป็นหมายเลขกล้อง เราสามารถเลือกตัวเลือกว่าจะดูเป็น Main Stream หรือ Sub Stream นะครับ ขึ้นอยู่กับ network ที่เราได้นะครับ ถ้า network เรา speed ต่ำเราจะเลือกเป็น Sub Stream แต่หาก network ของเรา มี speed ที่เร็ว เราอาจจะเลือกที่เป็น Main Stream ได้ หรือเราจะสามารถเลือก อีกภาพหนึ่งนะครับ เป็น ภาพจากที่สาขาอื่น เครื่องอื่น นะครับได้ ตรงนี้เป็นโน้ต ครับ ตรงนี้ก็ แต่ละภาพที่ได้นะครับ นี่คือภาพแบบ Main Stream นี่คือภาพแบบ Substream Substream ก็จะเห็นว่ามี speed ที่เร็วขึ้น เรายังสามารถเลือกคุณภาพของภาพได้อีกสองระดับ ซ้ายมือตรงนี้คือหยาบ ปานกลางคือละเอียดหรือสละเอียด เราสามารถที่จะทำ bookmark เซฟชื่อกล้องนี้เก็บไว้ได้ เพื่อใช้ในการเรียกดูภายหลัง หรือว่าสามารถที่จะถ่ายรูป snapshot เก็บเข้าโฟลเดอร์อัลบั้ม หรือถ้ากล้องนั้นเป็นกล้องทำซื้อฟิล์ม สามารถที่จะส่งสำเนา แผ่นซื้อฟิล์มได้เลยนะครับ หรือเรียกคำสั่ง เพื่อที่เซฟภาพ ส่วนในการ config นั้นก็จะมีให้ configuration ในส่วนของสัญญาณภาพแต่ละกล้อง ได้อีกระดับหนึ่ง เช่น config เรื่อง ขนาดของเฟรมภาพด้วยความละเอียด เค เมก หรือว่า Flash ซี เอ็ม bitrate ที่เราสามารถ transfer อาจจะจำกัด bitrate ไว้ หรือ transfer เป็น array เราใส่ frame rate เอาไว้ เพื่อไว้ที่ สิบแปด บิต frame rate ที่ต้องการ คลิก save แล้วเราก็ save ได้ทันที ในส่วน Local Config ก็จะสามารถเลือกปุ่มต่างๆ อย่าง User Auto Login Software Account Setting หรือว่า Username Password ที่เข้ามาใช้ซอฟต์แวร์เราอยู่สามารถเลือก Username Password ได้ เราอาจจะหยุดแสดงภาพกล้องนี้ แล้วเปลี่ยนไปเอาภาพกล้องที่เคย bookmark เอาไว้ ชื่อ password นำมาใส่ได้เลย โอเคครับ